ครับ พอเข้าใจบ้างแล้วเนาะทีนี้ในเรื่องของการสะสมพระเครื่องเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะ ความชอบส่วนบุคคลถูกต้องไหมครับ มันไม่ใช่ว่าชอบกันทุกคนนะ มันเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะครับในพระเครื่อง แต่เราจะมองว่าการสะสมพระเครื่องแล้วเพื่อ สร้างมูลค่าในอนาคตเนี่ยคุณอย่าไปคิด คุณอย่าไปคิดครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าจากประสบการณ์ผมเนี่ยนะครับ ผมเห็นหลายคนแล้วอายุตั้งแต่หลังเกษียณไปเนี่ยครับหลังเกษียณก็คือ60ขึ้นไปนะ60ยังไม่เท่าไหร่นะ70 80เนี่ย ต้องการระบายพระเครื่องทั้งนั้นเลย นั่นหมายความว่าตอนที่มีกำลังซื้อหรือตอนทำงานเนี่ยเริ่มสะสมไว้เยอะแยะเลย พอสะสมไว้เยอะแยะเนี่ย อ้าว หวังจะได้มูลค่าแล้วมันใช่ที่ไหนล่ะ ก็ตอนนี้กันในยุคเศรษฐกิจแบบเนี้ย ยุคที่คนกำลังเล่นพระเครื่องมากขึ้นเนี่ย เราบอกจะขายสมเด็จได้องค์ละ10 ล้านน่ะผลสุดท้ายก็ขายไม่ได้ขายนางมายาขายผ้าอะไรก็แล้วแต่ เอาง่ายๆหลวงพ่อเงินนี่ครับผมก็เห็นทุกคนอยากขายหลักล้านทั้งนั้นเลย เอามาให้ผมดูโทรมาหาผมมาถามผมขายที่ไหนปล่อยยังไงอะไรผมบอกผมไม่รู้ มันขึ้นอยู่กับสองคนนะครับในเรื่องของการซื้อขายเนี่ย ใช่ป่ะ พระเครื่องบ้านเราไม่ใช่มีน้อยนะมีเยอะนะครับผมบอกได้เลยมีเยอะ ปัญหามันไม่ใช่เรื่องของการสะสมเลยครับ ใครบอกสะสมแล้วได้มูลค่าผมไม่เชื่อหรอกครับ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้เปล่าก็ผมเห็นแล้วเนี่ย หลังเกษียณเนี่ยทุกคนบอกอยากระบายพระเครื่องอยากใช้เงินแล้วตอนแก่เนี่ยอยากใช้เงินแล้วอยากท่องเที่ยวแล้วเรื่องนี้ก็สำคัญนะ เที่ยวต้องเที่ยวตอนมีกำลังนะไม่ใช่เที่ยวตอนแก่นะครับมันจะเดินขึ้นเขาไม่ไหวถ้าเที่ยวตอนแก่มันจะเดินไม่ไหวท่องเที่ยวไม่ไหวนะครับ รีบใช้เงินซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับไม่ต้องไปออมให้ลูกเยอะครับ ลูกเดี๋ยวก็ทำมาหากินได้เอาทิ้งบ้านที่ดินหลักทรัพย์ไว้ให้เขานิดหน่อยก็พอ เงินสดให้เขาหาเอาเอง เขาจะได้ทำมาหากินได้นะครับเราเอาเงินเราไปเที่ยวไปใช้จ่ายเราเพราะว่าเราหาเงินมาเนี่ย เราก็เพื่อตัวเรานะอย่าเพื่อลูกมากนะครับ เอาแบ่งไว้ให้เขานิดหน่อยนะครับ อย่าเที่ยวตอนแก่นะครับเพราะไม่มีแรงเดินแล้วนะครับไม่มีแรงเดินผมเห็นหลายคนเนี่ยเอาผ้ามาให้ผมระบายขายเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย เห็นไหมครับว่าการสะสมพระเครื่องมันไม่ใช่ข้อดีนะ ข้อดีคือความชอบนะครับข้อเสียคือมันไม่ใช่ว่าเพิ่มมูลค่านะครับเงินมันจม เงินมันจมนะครับผมบอกเลยเงินมันจม